ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายลุงพลอีกครั้งนะคะ นี่ก็มาป่านี้ค่ะ มาดูป่านี้ ว่ามันออกหรือเปล่า ดินแห้งอะ มากับบักอ้วน สวยมาก สวย ไข่มันเนี่ย ไข่เห็ดระโงก อุ้ย ผู้ เมื่อวานนี้ไม่เห็นนะคะ วานนี้ไม่เห็นเลยค่ะ มาวันนี้เห็นเลยว่ะ โอ้ เฒ่าเบิด ไข่มัน โทษค่ะ กลืนน้ำลาย ไข่เห็ดระโงก ไม่ใช่ไข่มัน <laughs> เห็ดชัมปะพิก็เอาไปหมดเลย นี่ แล้วก็มาป่านี่ โอ้ โอ้ พี่จ๋า พี่จ๋าพี่ สัญญาปีนี้ พี่ไม่มาแต่ง เมื่อวานนี้บ่เห็นมันออกว่ะ นี่ออกต้นเฒ่า ไม่เอา เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วก็เก็บไว้นี่ เก็บไว้ให้มันเป็นเชื้อ มา จังใดเด้เนาะ เจอเห็ดเฒ่า เห็ดเฒ่าทั้งเบิด เฒ่าจังเลย วานนี้ไม่เห็นนะ เมื่อวานนี้ไม่เห็น มาเห็นวันนี้ อุ๊ย เมื่อวานนี้คือบ่เห็น อุ๊ย เฒ่าทั้งเบิด เห็ดเฒ่านี่ เฒ่าก็ไม่เป็นไรหรอก เอาโลด เอาเลย ใส่กระยังนี่แหละ ทำไรอะ เต็มกระยังแล้ว อุ้ย พี่น้องเอ้ย ทำไงอะ อุ้ย ขามันพร้อม นั่น ไงบัดเนี่ย ออกบานสะพรั่งค่ะ แต่ว่ามันบ่ออกว่า ออกเต็มหมดเลยจนเฒ่า แค่นี้เลย เพิ่ง คนบ่คิด ออกขโมยใหญ่ ก็มันก็ออกแบบนี้ ออกมาเสียดีๆ ฝนก็ตก นี่ค่ะ มันเฒ่าเบิดค่ะ อยู่กะหยังยายค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย